โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลสุขภาพ พี่ต้อยฝั่งซ้ายนะคะ พี่ต้อยทานน้ำไอวอเตอร์มากี่ปีแล้ว
13 ปีแล้วค่ะ
เนาะ ตอนแรกเชื่อไหมพี่
3 ปี ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ถ้าใครเชื่อนี่ก็ประหลาดนะ เพราะว่า
ใช่ น้ำ
น้ำอะไรจะทำให้สุขภาพดีขึ้นได้
แค่น้ำ
เรากินยาหาหมอก็แค่ทรงกับซุดใช่ไหม
น้ำก็คือน้ำ
ละแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมาอัปเดตเขาเรียกว่า before after ของพี่ต้อยว่า ในขณะที่อายุเรามากขึ้นหลักสี่แล้วเนาะขออนุญาตหลักสี่เนี่ยแต่ทำไมผิวพรรณพี่ต้อยเปลี่ยนไปทั้งผมทั้งรูปร่างทั้งอะไรนะคะคือเขาเริ่มมีการ firm แล้วก็ระบบเลือดทั้งหมดนะคะเพราะว่า ต้องขอบอกไว้นิดนึงว่าพี่ต้อยเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตเขาเรียกว่าใช้ชีวิตเป็นนะคะบางคนเนี่ยมีเงินเยอะแต่ว่าเขาเรียกว่าใช้ในเรื่องที่ไม่ควรใช้แต่ว่าพี่ต้อยเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่ได้มีเงินล้านไม่ได้มีเงินเยอะแต
ไม่ ไม่ได้มี
่ ใช้เงินเป็นนะคะคือจะซื้ออะไรทั้งทีเนี่ยมันต้องเกิดความคุ้มนะคะแล้ววันนี้ก็ติดตั้งเครื่อง iWater เข้าสู่ปีที่2ไหมถึงยัง ติดตั้งเครื่องไปเมื่อปีที่แล้ว
เครื่อง ที่แล้ว
นะคะแล้วก็หลังจากที่พี่ต้อยเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแกก็ไปแบ่งปันต่อเพื่อนๆนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะก็คือคนใกล้ตัวเนี่ยแหละที่อยู่ขวามือนะคะตามในกล้องเลยนะคะขวามือนี่เป็นพี่คือใครเอ่ยพี่สาวชื่ออะไรคะ
สาว พี่พร
พี่พรนะพี่พรบอกอายุได้ไหม
พี่พรพี่พร
พี่คอน
50กว่าที่
อายุ50เดี๋ยวหนูว่าเอา soundtrack อีสานเนี่ยน่ารักดีนะคะ อ่ะ ให้พี่ต้อยเล่าที่มาว่าเริ่มต้นยังไงทำไมพี่คอนถึงได้รับน้ำดื่มไอวอเตอร์
ก็เป็นมะเร็งเต้านมค่ะแล้วก็มาผ่าตัดที่อุบล ค่ะ
แล้วผ่าตัดที่อุบล
ที่อุบล
อันดับแรกเลยก็คือทำการรักษาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ทุกขั้นตอนเพียงแต่ว่า
ตามขั้นตอนหมอนัด
หมอนัดก็
ก็มาตามนัด
ดูแลตัวเองควบคู่แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่ต้อยนึกขึ้นได้ก็คือน้ำไอวอเตอร์
น้ำไอวอเตอร์แล้วก็ต้นอ่อนข้าวสาลีเอนไซม์ด้วย
นั่นคืออาหารของผู้ป่วยมะเร็งนะคะ
เอนไซม์น้ำ ออกจากห้องผ่าตัดเอาไปให้กินเลยค่ะ
ที่ไหนคะผ่าตัดที่ไหนคะพี่คอน
ที่ศูนย์อุบล
ศูนย์มะเร็งอุบล
ศูนย์อุบล มะเร็งอุบลค่ะ
อ๋อจริงๆศูนย์มะเร็งอุบลก็มีเครื่องไอวอเตอร์นะแต่ว่ามันต้องคนวงในไง
ค่ะ
คนข้างนอกก็คือไม่สามารถ
อันนี้เอาไปให้กินเลยใส่รถไปเลย
ใส่รถจาก
จากกรุงเทพบางบัวทองไปอุบล
บางบัวทอง ไปอุบล <laughs> สุดยอด
บรรทุกไปเลย
และดื่มเยอะไหมคะพี่คอน
เยอะประมาณ
ดื่ม
20 ขวดเลยไปเอาไปที่ก็20 ขวด
40 ขวด
40 ขวดแล้วเนาะ
40 ขวดขวด6 ลิตรน่ะเหรอ
ขวดขวด 6 ลิตรนี่ไงขวดนี้
เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะหยิบให้ดู
นี่ค่ะ
โอ้
เอาไปทีเยอะเอาไปที่หลายๆขวด
แล้วไปหมายถึงพี่ขับรถไปเองเลยเหรอ
ใช่
ขับรถไปเองแล้วไปยังไงใครขนให้อ่ะ
เอาไปเองอ่ะขนเอง
ใส่ในรถเนี่ยนะ
ใส่รถเลย
แล้วไปครั้งหนึ่งอยู่นานไหมพี่ หมายถึงว่าอยู่ดูแลพี่เขาอะค่ะนานไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ไปแล้วก็เอาไว้ที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
เออเออเอาไปที่กินเออเอาไปกินที่บ้าน
ไม่ไม่ ที่บ้าน
ที่บ้านแต่ว่าไปโรงพยาบาลนี่คือไปเยี่ยม
ใช่ไปเยี่ยมก็เอาไปออกจากห้องผ่าตัดก็ให้กินเลย
ตอนผ่าตัด ตอนผ่าตัดเพิ่นก็ไปเยี่ยม
ออกจากห้องผ่าตัดนี่ให้กินทั้งต้นอ่อนกินทั้งน้ำ
อ่า
ให้กินทั้งเอนไซม์
อ่า
สามอย่างเลยควบกันเลย
แล้วพี่คอนเชื่อไหมตอนแรกอะ
แล้วก็
ตอนที่รู้ว่าเป็น
แผลหาย
บ่เชื่อ
มะเร็งเต้านมใช่ไหมระยะที่เท่าไหร่พี่
ระยะแรก
ระยะแรกโอ้ยโชคดีแล้วก่อนหน้านี้อะก่อนหน้านี้ไม่มันไม่มีอาการใช่ไหม
ไม่
เออ
บ่มีอาการ
บ่มีหยัง
มันมีอย่าง เออเอาให้พี่ต้อยเล่าดีกว่าเออคุยกันแบบสบาย
ออกจากห้องผ่าตัดก็เอาให้กินเลยก็แต่ว่าคนที่ผ่าตัดรุ่นเดียวกันนี่แผลก็ หายยาก
ๆเออแผลหายยาก
มันยากเนาะแผล
หายยาก
มันยาวนะ
แต่คนที่ผ่าตัดน้ำกันนี่เขาแผลไม่สวยเลยนะคุณหมีผมเขาก็
ผมเขาก็บ่ยาวนะ
นี่ผมจริงใช่ไหมหนูจะถามอยู่
ไม่
จริง
ทำไมผมสวยมากเลยอะ ธรรมดาพี่คีโมไหมหรือว่าผ่าตัด
คีโม
คีโมด้วย
คีโมสี่เข็ม
คีโมแน่ขนาดคีโมนี่นะยังบ่เพลียเลย
บ่เคยเพลียบ่เคยแบบ
อืม บ่เวียนหัวบ่หยังเลยเป็นปกติ
บ่เป็นวินเป็นเวียนหมายถึงว่าปกติ
อ่ะปกติคีโมแล้วผมมันจะหนึ่งผมร่วงสอง
ร่วงอยู่ร่วงแต่ขึ้นเร็วอ่ะร่วงผมนะร่วงอยู่
อันนี้ขึ้น เขาเรียกอะไรขึ้นแล้วขึ้นสลวยพี่ดูดิผมมาเหมือนผมเหมือนเด็กอะมันจะมีลูกอ่อนขึ้นเต็มเลยอะ
อืม ผมงามน่ะ
เออ แล้วผมอะเขาเรียกว่าผมมีน้ำหนักอะ เออไม่น่าเชื่อ
เอา
นี่
นะ
ของเจ้าอีกแล้ว
ไงนี่
อ๋ออันที่เห็นข้างหน้าคือพี่ขนอันเนี้ยจากกรุงเทพเนี่ยไปให้พี่เขาที่อุบล40ถัง
ไปให้พี่คอน ก็กินเรื่อยๆแล้วเขาก็มาอยู่นี่ด้วย
แล้ว หมายถึงว่าช่วงนั้นก็คือหลังจากจบการรักษาก็อยู่ต่อที่บ้าน
ที่บ้านก็กินที่บ้าน
แล้วดื่มเยอะไหมพี่วันหนึ่ง
กินหลายบ่เจ๊
ก็อัน กินแบบปกติกินน้ำอะแหละตามที่กินน้ำ
ก็ปกติตามที่เรากินน้ำ
3 ลิตรถึงไหมคะ
3 ลิตรห่อ
เออก็ถึงอยู่เพราะว่าแรกๆเพราะว่าต้องกินน้ำเด้หมอเขาก็แนะนำให้กินเด้
โอ้ เพราะว่า เพราะว่าคุณหมอ บังคับให้เราดื่มน้ำเยอะๆอยู่แล้ว
แม่หมอเขาก็แนะนำให้กินน้ำเยอะๆตอนผ่าตัดใหม่ๆสมมุติแล้วไปสแกนนั่นสแกนนี่กันเขาก็ต้องให้กินน้ำเยอะๆเพราะว่าให้มัน
อ๋อโอเค พี่CT scan ด้วยใช่ไหมคะ
มี
แล้วหมายถึงจบการรักษากี่เดือนละ
จะพา ผ่าตัดเดือนไหนก็เจ๊
อ่าก่อนจะผ่าตัดนี่เขาต้องสแกนกระดูก สองสแกนตับ สแกนปอด แล้วก็ เออแม่นแหละ
สแกนหาอะไรอะคะ
หาเขาหาจุดที่มะเร็งอยู่ไง
อ๋อ
กลัวมันติดไปกลัวมันลามไปเด้
กลัวมันลาม ย่านมันลาม
สรุปแล้วตอนแรกเนี่ยก็คือความรู้ใหม่ก็คือตอนแรกมันอยู่ที่เต้านม
แม่
แล้วเวลาทำการรักษาเขาจะต้องเช็คสแกนว่า
ผ่า
เช็คสแกนกัน
มันมาอยู่ที่ไหนอีก
สแกนกระดูกสแกน ตับสแกนปอด
แล้วผลสแกนเป็นไงคะหลังจากที่
ก็ผ่าน
ผ่าน ไม่ลามไม่วิ่ง
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเชื้อมะเร็งมีไหมคะ
เขาก็บอกหมอบอกว่าบ่มีเนาะ
เขาก็บอกบ่มีว่าไปตรวจก็บ่มี
ไม่มี
แต่ว่าเขานัด3 เดือนทีได้แบบนี้เพราะว่าระยะ
อันนี้นัดไปแล้วใช่ไหม
หลังคีโมไง
หลังคีโม
หลังคีโมเลยก็ 3 เดือนที
คีโมก็
อันนี้หลังจากจบการรักษาเท่ากับณวันนี้มันกี่เดือนแล้วคะพี่คอน
หลังจากอันนี้มันก็จะได้ถึงปีแล้วหลังคีโม
ฮะเหรอ
ได้เท่าใดแล้วเจ๊
มานี่ ประมาณ
เดือนใดที่เจ้าผ่าตัด
ผ่าตัดกับเดือนสิงหาวันที่15
15 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
เออสิงหา2018 2018
เพราะฉะนั้นแสดงว่าพี่คอนใช้ชีวิตก็คือหาหมอปกติแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่พี่ต้อยเอาไปเพิ่มก็คือใช้ไอวอเตอร์ใช้ต้นอ่อนข้าวสาลีแล้วก็ตัวเอนไซม์สกัดเย็นถูกไหมคะ
หาหมอปกติ อ่า ใช่
แล้วอาหารการกินพี่คอนดูแลยังไง
ก็ กิน ซุป
เขาไม่ให้กินของดิบ
เขาบ่ให้กินของดิบ
เขาบ่ให้กินของดิบ
ซุปคืออะไรอะคะ
กิน
ของดองของดองของหมักของดองเขาก็ไม่ให้กิน
ของดอง
แล้วเนื้อสัตว์นะคะ
เนื้อสัตว์
วัว ควายนี่บ่ได้กิน
เนื้อวัวเนื้อควาย